การทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติธรรมเป็นบุญใหญ่นะ ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลังจะทำให้ได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณอายุคือเราจะเป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนยาวเพราะเราทำให้พระภิกษุอายุยืนทำให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ต่อไปได้อย่างยาวนาน วรรณะคือเป็นผู้มีผิวพรรณดีผุดผ่องใสเพราะทำให้พระภิกษุท่านผิวพรรณดีไม่ซูบซีดเพราะความอดอยากหิวโหยสุขะคือความสุขเราจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยต่างๆมาเบียดเบียนเพราะเราทำให้พระภิกษุท่านแข็งแรงพละคือเป็นผู้มีกำลังเพราะเราทำให้พระภิกษุท่านมีกำลังบำเพ็ญสมณธรรมสืบต่อไปปฏิภาณคือเราจะเป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเพราะทำให้พระภิกษุท่านมีสติปัญญาแจ่มใสไม่อ่อนเพลียงงงซึมซึมเพราะขาดอาหารญาติโยมทั้งหลายถ้าอยากได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณซึ่งเป็นที่ปรารถนาของมหาชนคนทั้งหลายก็ตื่นเช้าเช้าไปสั่งสมบุญโดยการตักบาตรกันทุกๆวันนะ เจริญพร